โอ้ก็มีความสุขมากพี่ อย่างที่บอกว่าตอนแรกที่เรามาทำ มันเป็นนักร้องเนี่ยเราไม่ได้หวังว่าเฮ้ยเราทำเพลงออกมาเพลงเรามันจะต้องดัง เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้เราชอบ เราฟังแล้วเรามีความสุข เราอยากให้คนที่เขามาฟังเนี่ยเขาส่งต่อเพลงนี้เท่านั้นเอง
มาต่อกันที่คนนี้กันบ้างค่ะนะคะทำเพลงน่ารักน่ารักออกมาแล้วก็ส่งให้หวานใจดูด้วยนะคะ คุณไมค์ภัทรเดชใจฟู เพราะว่าเพลงเขาเนี่ยติดชาร์ตนะคะ แล้วก็ยังได้ส่งเพลงให้กับปุ๊กลุกฝนทิพย์ฟังด้วยแล้วก็เผยทริปที่ไปร่วมทริปกันกับคุณอั้มพัชราภาเป็นอย่างไรไปฟังค่ะ
อ่า ค่ะ
โอ้ก็มีความสุขมากพี่ อย่างที่บอกว่าตอนแรกที่เรามาทำ มันเป็นนักร้องเนี่ยเราไม่ได้หวังว่าเฮ้ยเราทำเพลงออกมาเพลงเรามันจะต้องดัง เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้เราชอบ เราฟังแล้วเรามีความสุข เราอยากให้คนที่เขามาฟังเนี่ยเขาส่งต่อเพลงนี้เท่านั้นเอง ผมก็เลยเอาชื่อเพลงนี้ไง เพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยผมจะได้รับการโปรโมทฟรีถึง2
เออ
ครั้ง
อืม
จริง รางวัลที่1 <laughs> เกินคาด เพราะว่าไม่ได้คาดตั้งแต่แรก
อืม
มีความสุขมีความสุขครับ เคยมาตั้งแต่เด็กแล้ว อย่างตอนเด็กเราชอบทั้งการแสดง เราชอบทั้งร้องเพลง แต่ว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เป็นนักแสดง แล้วเราก็ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด จนมาถึงวันเนี้ยเราก็คิดว่า เอ้ย คงไม่มีโอกาสแล้วแหละ
อืม
แต่ก็โผล่มาอีกทีเนี่ยวันเนี้ยเพลงที่2แล้ว
อืม
ก็มีความสุขมาก มันเป็นเหมือนกับความท้าทายใหม่ๆในชีวิตครับ ยืนตัวเองด้วย
อืม
ไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ด้วย
เออ
นี่ เขาฟังก่อนที่เพลงจะออกด้วย
อืม อืม
เราก็มีโอกาสส่งให้เขาฟัง ไม่มีชอบ คือผมกับเขาผมจะเกรง เวลาเขามาดูงาน เราก็ไม่กล้าส่งให้เขาฟังตอนแรกอ่ะ
อืม
เรากลัวว่าแบบเพลงอะไรเนี่ยไม่เพราะเลยอะไรเงี้ย เพราะเราก็ทำมาแล้วไง
อืม
แต่สุดท้ายเพลงมันใกล้ออกแล้ว ถ้าผมไม่ส่งให้เขาฟังเนี่ยเดี๋ยวเขาจะงอน อ่ะ ก็เลยส่งให้ฟัง
อืม
ไม่เขาเป็นคนที่แบบ เขาก็รักเรา เขาก็อยาก เขาก็พูดตรงๆกับเราในเรื่องของงานอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่ยัง ไม่มีทางครับ <laughs> ผมไม่เข้าสมาคมนี้เด็ดขาด ไม่กลัว เราตัวใหญ่ขนาดนี้เราจะไปกลัวใคร
โอ้
อ๋อมีครับ ก็งานอีเวนต์แหละ
อืม
ตอนนี้ก็มีงานแบบใหม่ติดต่อเข้ามา ก็เป็นความตื่นเต้นใหม่ๆในชีวิต
อืม
เหมือนเดิมเศรษฐกิจไม่ดี เราก็เข้าใจครับ
อืม อืม
สนุกดีครับ
อืม
กินเที่ยว อุตส่าห์เตรียมชุดกำลังกายไปตั้ง3 ชุด
อืม
ไม่ได้ใส่เลย
อืม อันนี้เป็นทริปอะไรคะ
พักผ่อนครับเพราะว่าก็ไปกับแก๊งเพื่อนๆด้วย
อืม
แล้วก็ส่วนตัวเขาเองก็คือเพิ่งปิดกล้อง ผมก็เพิ่งปิดกล้องพอดีเราก็เลยว่าว่างตรงกันเราไปเที่ยวกัน
อืม
ไปพักผ่อนกันดีกว่า ก็สาวๆก็ถ่ายรูปกัน
อืม
เราก็ถ่ายรูปให้
เออเราเป็นตากล้องส่วนตัว
<laughs> เป็นตากล้องครับ คุยกันอยู่ เพราะว่าตอนที่เราไป ครั้งก่อนเกาหลีเนี่ยเราไปไต้หวัน
อืม
แล้วก็ได้ปล่อยคลิปออกไปทาง YouTube ทีนี้ feedback ค่อนข้างดี
อื
ทีนี้แฟนคลับเขาก็เลยอยากจะเห็นทริปพวกเราไปเที่ยวไปกินอะไรยังไงก็เลยตั้งใจว่าจะทำให้มันจริงจังมากขึ้น ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยจะไปไหนกันดี ไปกับใครดีอะไรแบบเนี้ยครับ
นี่เลยนะคะทริปเกาหลีไงก็ไปกับคุณอั้มด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ่ายรูปมีหน้าที่เป็นตากล้องให้นะคะ ส่วนเพลงเขาบอกว่าเพลงใจรางวัลที่1นี่แหละนะติดชาร์ตเลยจากตอนแรกเนี่ยทำเพลงออกมาก็ไม่ได้คาดหวังนะแบบขำๆแบบอยากทำเพลงน่ารักน่ารักให้แฟนๆฟัง
ค่ะ อ่า
แต่ก็ส่งให้คุณแฟนเขาฟังไงคุณปุ๊กลุกฟังก็แบบเดี๋ยวไม่ส่งให้ฟังจะงอน
อ๋อใช่ค่ะ เออ
<laughs> ค่ะ
น่ารักนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ